อ้าวทำไมเป็นสิวเหรออะไรบีบอะไรมัน
ตำ
ฮะ เดี๋ยวตำอะไร เดี๋ยวเล่าให้พ่อฟังหน่อย ไปตำอะไร ตำอะไร หัวโนเลยนั่นนี่เดี๋ยว ไอ้ยังมาคือโน ไปตำอีหยัง เดี๋ยว <laughs> มาตอบก่อน ตำอีหยัง เดี๋ยว อุ๋งอิ๋ง ตำอีหยังคือเดี๋ยว <laughs> แม่น้อย ลูกเจ้าหัวโน ย่างตำอีหยังบู หัวโน
ฮะ อีเลีย
โอ้นี่นี่
ว้าแดงเลย
ว่าตำอีหยังถามบ่บอก
เอายาหมองค่ะ
ถามบ่บอก ตำหยัง
ชนประตู
อยากจะได้เป็นส้นประตู เงือดไหล ใช่
ประตูอยู่หุ่นอยู่หน้าบาดาลพุ่น
เออ